เป็นซีรีส์ที่ฮอตมากทางช่องวันของเรานะ
ครับผม
แล้ววันอาทิตย์นี้จะเป็นตอนสุดท้ายแล้วด้วยนะครับ
ครับ อ่ะ
คุณรู้ไหมว่าทำไมผมถึงมีความจำดีขนาดนี้เพราะนอกจากจากเห็ดหลินจือแดงเนี่ย
ทำไมครับพี่ พี่ทานเห็ดลิ้นจือแดงเหรอฮะ
ผมยังมีป้ายชื่อของน้องๆเขาอยู่เนี่ย
พี่ แล้วพี่ก็ไปหยิบ
สวัสดีค่ะ
ผมต้องมานั่งฝั่งนี้ใช่ไหม
ผมจะขออนุญาตแนะนำน้องๆทีละคน
มาผมมาฝั่งนี้นะ ครับผม
เรียกชื่อใครกรี๊ดใครก็ส่งเสียงกันละกันก๊อตอยู่ไหนครับ
ก๊อตอยู่นี่ ก๊อต
บาส คิม ครับ เต้
เ
เต๋อ
แต่ไม่มีใครกรี๊ดเลยมันจะเรียกทำไมเรา
เต๋อเต๋อ
ไม่ใช่แฟนคลับผม
วันนี้
จริงๆมี
พี่พีเค เอาเรียก
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
กลับมานี่
ผมว่าทีมงานคนนี้
กลับมา
เขากรี๊ดได้น่ากลัวมากเลยอ่ะ
<laughs> วันนี้ตีไม่มา
ตีไม่มาครับ
ตีไม่มาจริงตีก็เป็นอีกหนึ่งนัก
อ่ะนั่งนั่งนั่ง
อ้าว
แสดงเพราะจริงๆแล้วในเดือนเกี้ยวเดือนเนี่ยจะต้องบอกว่าเป็นคู่จิ้น3คู่
นั่งเลยนั่งคุยกันดีกว่า
ครับผม
ใช่ไหมครับ6คนด้วยกันวันนี้พอดีตีติดภารกิจนะฮะโห
ใครเล่นคู่กับใครบ้างครับคือเขามาแท็กขนาดเนี้ย
ครับ
แสดงว่าคุณสองคนใช่ไหม
ใช่ครับ
พูดถึง character ตัวเองหน่อยครับ
ก็ผมก๊อตนะครับ รับบทเป็นหมอป่าครับผม
ค่ะ
บาสนะครับรับบทเป็นวายโยครับผม
เอาเป็นสั้นๆค่ะ ค่ะแล้วทั้งคู่นี่ต้องแบบมี love scene กันไหมอะคะ
เฮ้ย
เอ้ยคู่จิ้นไงพี่คู่จิ้นมันต้องแบบมีนิด
ดูดิสาวๆกรี๊ดกันใหญ่เลยอะ
อ๋อเหรอ
นึง
มีครับมีครับ
มีไหมหรอถึงขนาดไหนอะคะ
มีด้วย
อะไรนะฮะ
ถึงขนาดไหนอะ
บอกไม่ได้ครับ ต้องรอดู
อื
อ๋อเพราะว่ากำลังจะมีตอน
ม
ใช่ครับกำลังจะมีตอนสุดท้าย
สุดท้ายเดี๋ยวต้องรอดูแต่น้องบาสนี่เวลาตื่นเช้าๆขึ้นมาเห็นหน้าตัวเองในกระจกรู้สึกว่าเฮ้เบาหวานจะขึ้นไหมฮะเพราะเป็นคนดูเป็นคนหน้าหวานมากหวานจนแบบว่าแค่มองก็รู้สึกว่าจะเป็นเบาหวานขึ้น
เต๋อคิดอะไรปอเต๋อ
ไม่อันนี้เอ้าคือจริงๆแฟนคลับก็จะรู้ใช่ไหมฮะว่าน้องบาสเนี่ยเป็นคนหน้าหวานมาก
บ้านหน้าหวานป่ะ
เนี่ยเห็นไหมบอกแล้วเอามาคู่อีกคู่ต่อไหมฮะ
อ่ะ
คิมคอปนี่
ครับผม
คิมคอปครับ
ครับ
คิมคอปเป็นยังไงฮะคู่เราก็เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นเหมือนกัน
ก็ผมก็เป็น รุ่นน้องปีหนึ่งครับผม
ครับ
ชื่อมิ่งขวัญครับเป็นเดือนวิศวะครับผม
ครับผม
ส่วนผมก็เป็นพี่ปี2ครับผมชื่อคิดแคทครับเรียนหมอครับผม
อ๋อ
แล้วก็โดนเจ้าหนี้รังควานครับผมเขาเรียกว่า
คู่เราจะเป็นสไตล์แบบรุ่นน้องต่อรุ่นพี่ครับผมข้ามรุ่นข้ามรุ่นอะไรประมาณนั้น
อ๋อ
รังควานตัวหรือรังควานใจ
ทั้ง ปนๆกันเลยครับผม
อันนั้นแน่ นั่นคือคิมคอปเต้ล่ะครับ
ครับผมของเต้รับบทเป็นโฟร์ครับเป็นเดือนวิศวะปี2ครับผม
ค่ะ
แล้วพี่ธัญญาเล่นบทไหนนะฮะกับเต้
ก็
เอาเป็นแม่ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวพี่ธัญญา
ของเต้กับตีจะเล่นเป็นเพื่อนกันครับเป็นเพื่อนคนละคณะอะไรเงี้ยครับแต่ว่าซีซั่นแรกจะยังเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วก็ไปมีบทบาทตอนซีซั่น2ครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคือถ้าเกิดหันไปดูแบบแฟนคลับเยอะขนาดนี้ธัญญานั่น
ครับ
ค่ะ
แสดงว่าซีซั่นหนึ่งเนี่ยคุณประสบความสำเร็จมาก
ครับ
ใช่ครับ
แล้วอยากรู้ว่าในเรื่องมีใครมีแฟนแบบเป็นผู้หญิงไหม มีไหมคะ
ในเรื่องใช่ไหมครับ
คือ
ไม่มีเลยเหรอ
ในเรื่องไม่มีใครมีแฟนผู้หญิงเลย
ไม่มี
ใช่ครับ
เป็นคู่กันหมดเลย
เป็น
เป็น
คือ
คู่จิ้นกันเลย
คู่กันหมดเลย
จริงๆต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเขาไม่ได้หมายความว่าทุกคนเป็นเกย์นะครับ
ค่ะ
แต่เป็นผู้ชายที่จะชอบผู้ชายแค่คนคนนั้นคนเดียวครับแต่ทุกคนยังมองผู้หญิงนะครับ
ครับ
อ๋อ
คือทุกคนยังมองผู้หญิงยังจีบผู้หญิงนะครับ
แล้วเดี๋ยวแล้วในชีวิตจริงอะ
ในชีวิตจริงก็
เออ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 
ชอบผู้หญิงครับผมปกติครับ
แล้วมีใครไหมนี่ที่แบบในชีวิตจริงเราก็ชอบผู้ชายเหมือนกัน
แล้วใครจะบอกอัญญาใครจะบอก
เอา ก็ไม่รู้
ไม่มีใครเหมือนเต๋อหรอก
ฮะผม
หมอป่า
ครับ
หมอป่าใช่ไหมกับวายโย
กับวายโย
ครับผม
คือยังไงครับคือซีนคู่จิ้นที่แบบว่ากรี๊ดกันหนักมากเลยเหรอเล่าให้ฟังทำไมคนถึงกรี๊ดคุณขนาดนี้
เป็น ตอนจีบกันเหรอฮะ
อะไรนะฮะ
ตอนจีบกันเหรอฮะ
เป็น เป็นซีนจีบกันครับผม
ซีนจีบกัน
ถ้าเล่าให้พี่ฟังหน่อยดิซีนจีบกันเป็นไงอะ
ใช่ ก็อย่างซีนที่แฟนๆเขาชอบก็มีซีนที่ห้องตอนซ้อมเปียโนครับที่ผมไปจูบจมูก
ครับ
วายโยอะครับหมอป่าจูบจมูกวายโย
อ๋อ
อ่า
นี่คือซีนนี้นะฮะ
เหมือนแกล้งเหมือนแกล้งเหมือนแกล้งครับ
ไหนครับอ๋อตรงมุมข่วา
นี โอ้โห
เดี๋ยวนะครับขอโทษนะฮะตอนนี้หน้าจอซีนขวาของเรามันไม่ทำงานผมขอดูฉากจริงครับ
ภาพในสตูมันไม่ขึ้นน่ะแต่ผมไม่รู้คุณผู้ชมเห็นหรือเปล่าแต่ว่าในสตูเนี่ยเราไม่เห็นว่ามันคือซีนอะไรมันเป็นยังไงนะฮะ
ฮะ ใช่ไม่เห็นนะฮะ หมาป่าหมอป่ากับวายโยครับ
ย้อนกลับไปในซีนนั้นให้เราดูอีกครั้งหนึ่งได้ไหมว่าตอนที่จีบกันแล้วคนกรี๊ดกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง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 
ทำไมพี่
พักกันแป๊บนึงก่อน
โอ้
นิดนึงเข้าโฆษณาแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวกลับมาจุ๊บโชว์หน่อยนะ
ย โอเคโอเค cut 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 เฮ้ย
โอ้โห เอ้า
และนั่นแหละครับซีนที่บอกว่าคนดูจิกหมอนมากที่สุดซีนของหมอป่ากับวายโยนั่นเองนะฮะ
ครับ วายโยนะฮะนี่
เราจัดให้แล้วนะ
ครับ
น่าเสียดายมากซึ่งซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่ประสบความสำเร็จมากแล้ววันอาทิตย์นี้ก็จะมีการจัดงาน
ครับ
fan meeting ด้วย
โอ้โห
Two Moons The Series End of Season 1 นะบัตรยังขายอยู่ไหม
บัตรก็
หมดแล้วครับ
หมดไปเรียบร้อยแล้ว
ต้องบอกว่าบัตรนี้หมดภายในการเปิดจองภายใน2 นาทีเลย
2 นาทีหมดเลยแล้วก็บอกว่าไม่ได้มีเฉพาะแฟนคลับจากประเทศไทยเท่านั้น
ว้าว
ใช่ครับ
มีแฟนคลับจากที่ไหนด้วยนะฮะ
ก็มีจากทางประเทศจีนนะครับผม
จีนนะฮะ
จีนแล้วก็จริงๆแล้วอ่ะมีเพื่อนบ้านเราด้วย AEC เลยครับผมก็มีทั้งที่
ครับ โอ้
เรามี plan จะไปต่อก็คือมีที่เกาหลีด้วยครับผม
ครับ โอ้โห
ที่เกาหลีแล้วก็ที่ ที่ไหนนะพี่ มาเลครับผม
ที่กำหนดวันแล้วนะครับกำหนดวันไปจัด
ครับผม
fan meeting ก็คือมีที่เกาหลีที่มาเลเซียที่ฟิลิปปินส์ครับผม
มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ครับผมแล้วก็
โอ้โห
แล้วก็ที่จีนอีก5มณฑลครับ
นะครับ
โอ้โห
ผม
แล้วก็มี
นี่มีแฟนคลับจีนด้วยใช่ไหมฮะแฟนคลับ from China ใช่ไหมฮะ
ใช่
Waving hand เนี่ยฮัลโหล 你好
ว้าว
นี่ฮ
你好吗
น่ารักจังเลย
าว
โอ้โหมีแฟนคลับจากจีนด้วยสุดยอดมาก
มาไกลเลยอ่ะ
อยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับของคุณซึ่งเอาถือว่าทั้ง5คนเอา6คนนี้รวมตีด้วยเป็นนักแสดงใหม่
ครับ ครับ
แต่เสียงตอบรับดีขนาดนี้อยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับของคุณครับ
เออ
คมคายมากเลยฮะเลือกสัก
ยังครับ
เขา
คนหนึ่ง
ยัง
ยังไม่ได้ตอบเลยครับ
ก็ อยากจะบอกว่า รักทุกคนนะครับผม
รักทุกคนฮะ
ครับ
ก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนครับ
ครับ
ถ้า ในทางเดินนี้เราไม่มีพี่ๆอยู่ ก็คงไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้แล้วครับ
โอ้โหแฟนๆบอก touch อ่ะเหลือที่อีก3คนฮะ
ก็ขอบคุณครับขอบคุณที่ให้โอกาสพวกเรานะครับถึงพวกเราจะเป็นหน้าใหม่แต่พวกเราก็ตั้งใจทำเต็มที่ครับฝากติดตามซีซั่น2ซีซั่น3ต่อไปด้วยครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็ขอบคุณเช่นกันครับผมที่เป็นกำลังใจให้พวกเราเสมอมาตั้งแต่เริ่ม
ครับผม
cast เลยครับผม
ครับผมอ่ะข้อสุดท้ายฮะสั้นๆเลยเราจะมีเกมเล่น
เตะ
ขอบคุณทุกคนที่อยู่ข้างๆกันมาตลอดนะครับจนถึงทุกวันนี้แล้วก็หวังว่าจะอยู่ข้างกันตลอดไปครับผม
นี่แต่วันนี้ไหนๆทั้ง5หนุ่มจากเดือนเกี้ยวเดือนมาอยู่กับเราแล้วเรามีเกมเล่นพิสูจน์เพราะว่าเขาเนี่ยจะต้องเป็นคู่จิ้นกันใช่ไหมฮะเดี๋ยวเราจะมีเกมใจตรงกันหรือว่าคู่จิ้นสุดฟินเฟอร์มาให้ทุกคนเนี่ยนะฮะได้เล่นกันจับคู่กันนะ
เป็นก๊อตบาร์สเป็นคิม
ครับผม
คิมคอป
คอปแต่ว่าเต้วันนี้มาคนเดียวน่ะเอ้ยติ
แล้วก็ ตีไม่มาก็เล่นกับพี่ธัญญาแล้วกันว่าดูกันว่าใจตรงกันหรือเปล่า
อ้าวเล่นนี้เหรอ เฮ้ยไม่ต้องพี่พีเค
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เอาไม่มีเค
เร็ว พูด
ต้องมันไม่มีเค ไม่มีเคงั้นเดี๋ยวให้น้องเต้มาช่วยเป็นคณะกรรมการละกันนับคะแนนนะครับ
ได้ครับโอเคครับ
ไม่เอาขอเล่นด้วยขอเล่น
พี่เคทำหน้าแบบจะเล่น
ขอเล่นขอเล่นขอเล่น
เอาได้งั้นเดี๋ยวเราใช้คำถามเซตเดียวกันเริ่มจากก๊อตบาสก่อนนะครับโจทย์เนี่ยง่ายมากเลยเราจะให้คำศัพท์มา2คำให้พูดพร้อมกันว่าคำตอบที่ชอบคืออะไรสมมุตินะสมมุติว่าไก่กับไข่ ตอบพร้อมกันว่าไก่กับ
ตอบครับ
ไก่
ไข่
ไก่ พร้อมกัน
อะไรแบบนี้แต่ต้องตอบพร้อมกันนะฮะเริ่มนะครับมีให้5ข้อข้อ1ท้องฟ้ากับผืนน้ำ
ครับ ผืนน้ำ
อะไรวะ
พูดอะไรอ่ะ ฟ้า
น้ำครับ
น้ำฟ้ากับน้ำ
มาน้ำเฮ้ยไม่ตรงอ่ะข้อ2ครับแมวกับหมา
หมา
แมว
โอ้
3ขาวดำ colorful
ดำครับ
ขาวดำ
ตรงกันแล้ว
ตรงกัน
ประตูกับหน้าต่าง
ประตู
หน้าต่าง
โอ้
ดาวกับเดือน
ดาวครับ
เดือน
เดี๋ยว
ไม่ตรงกันเลย
หนึ่งคะแนนหนึ่งคะแนนคู่นี้เอาต่อมา
นี่ คู่กันจริงๆเหรอเนี่ยอาคิมครับ
คิมคอปคิมคอ
ครับผม
ครับผม
ปฮะคิมคอปครับพร้อมนะฮะ
ครับ
ช็อกโกแลตวานิลา
ช็อกโกแลต
โอ้ย บาสกับฟุตบอล
ฟุตบอล
อะไรวะ
ฟุตบอลพี่บอล
ฟูบูฟูบู
ฟุตบอลเหมือนกัน
ฟุตบอลเหมือนกันตากับหู
ตา
อ้าว
เฮ้ยปากมาไงอะตากับหู อมยิ้มกับโดนัท
อมยิ้ม
ครับผมอมยิ้มครับ
ตอบช้า เรียบร้อยกับแท็กซี่
แท็กซี่
2 คะแนน แต่ชอบที่ตากับปากตากับหูปาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่พีเคมาละ
เร็วๆ
พี่พีเคครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอย่างนี้ สมมติถ้าตอบได้ทุกข้ออะจูบโชว์ได้ปะ
ไม่ได้
จูบโชว์เลยเอาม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 าประตูกับหน้าต่าง
หน้าต่าง
ดาวกับเดือน
เดือน
หนังแอคชั่นกับหนังรัก
แอคเฮ้ย
ไม่มีไม่มี
ตากับหู
ตาตา
ขาวดำกับ colorful
ขาวดำ
โห
ใจมันตรงกัน
2คะแนน2ข้อนะฮะโอ้โหอ้าวเล่นเกมกันไปก็ได้รู้แล้วครับว่าคู่จิ้นเนี่ยแต่ละคนเนี่ยนะครับใจตรงกันขนาดไหนไปเรียบร้อยสำหรับเกมนี้นะครับ เอาล่ะให้ทั้ง 6 คน 5 คน พี่จะเป็นหนึ่งในนักแสดง
ไม่เกี่ยวเพราะผมอยากจะบอกว่า character ของเต้กับตีเนี่ย
ครับ
ตอนนี้อาจจะเป็นแค่เพื่อนกันอยู่ใช่ไหมแต่ซีซั่น2อ่ะมันจะเข้มข้นขึ้นอ่ะฝากหน่อยครับ
ก็ฝากติดตามซีซั่น2ด้วยนะครับโฟร์บีมก็เข้มข้นแน่นอนครับผม
อ่ะตอนนี้นะครับ
ติดตามกันด้วยแต่ว่าเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันต่อกับนักแสดงทั้ง 5 นะฮะ จากเดือนเกี้ยวเดือนต่อในไลฟ์ครับผม
อย่างที่บอกนะครับว่าเรามีบัตร voucher ด้วยจาก F Clinic นะครับ แต่ถ้าคุณอยากได้คุณต้องตามไปดูต่อใน Facebook Live ของเราของคุยเช้าโชว์นะครับ อ่ะคำถามคือเดือนเกี้ยวเดือน The Series ซีซั่น1เนี่ยออกอากาศ ตอนจบ
นี่
วันไหนวันที่เท่าไหร่ ตอบครับ
นี่ตอบมาใน Facebook Live ของเราตอนนี้เลยนะฮะ ใครที่ดูอยู่ในช่องวันก็รีบเข้ามาตอบใน Facebook Live ละกัน
วันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ แฟนคลับที่น่ารักนะครับ เย้ และขอบคุณทีมนักแสดงทุกคนจากเดือนเกี้ยวเดือนครับ
เย้ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่เอพี่ส้มขอบคุณทุกคนขอให้
น้องมิ้งด้วยฮะ
น้องมิ้งขอให้น้องโชคดีเป็นแชมป์ของโลกกันละกันนะครับแล้วเราเจอกันใหม่ในวันจันทร์หน้าขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับ
ที่เจอกันทุกเช้าที่คุยเช้าโชว์ Have a good weekend สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เห็นไหมครับว่า Facebook Live มันดีกว่าขนาดไหน
นุชเหรอ
เพราะว่าเวลาสดๆ อย่างเงี้ยเราไม่สามารถทำอย่างนี้ได้กับน้องๆ เดือดเกี้ยวเดือด
ทำเพื่อ
อะไรนะ เอาแป๊บหนึ่งบอกด้วย กลับเข้าสู่คุยเช้าโชว์นะครับ ในช่วงของ Facebook Live เป็นช่วงที่พวกเราชอบที่สุด เพราะ Facebook Live เราสามารถทำอย่างนี้ได้ใส่น้องๆเดือนเกี้ยวเดือน
ชอบสายตาน้องเต้เมื่อกี้คือแบบ
น้องเต้คิดในใจดังมากอะไรของมึง
อะไรอะไรพีเค
อ๋อ ก็ได้ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวให้เคล็ดลับเรียกเงินด้วยกระเป๋าตังค์
เรื่องของกระเป๋าตังค์
เรื่องกระเป๋าตังค์เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าแต่ละคนได้เกิดปีอะไรควรใช้กระเป๋าตังค์สีอะไร
ครับ
พี่พีเคเกิดปีอะไรนักกษัตริย์
คืออะไรวะ
ราศีพี่ราศีใช่ไหมใช่ป่ะ
อ๋อฉลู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 วัว พี่ฉลูวัว
มะเมียครับผม
มาเมีย
ปีเถาะครับผม
ปีทอง
เกิดเดือนสิงหาครับ
ไม่ใช่
นักษัตริย์เป็นปี
งงเหมือนงงปีอะไรมะเมียมะโรงมะเสงมะเมียมะเมีย
ไก่
ปีอะไรครับ
ไก่
กุลครับกุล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 ครับ
ปีอะไรนะ
ปีกุลครับ
ปีกุลหมูเหรอ
ปีกุล
ครับฉลูครับผม
เฮ้ยคนฉลูเป็นผู้ชายดี
ห่างกันกี่รอบ
เป็นผู้
12เลยเหรอ
ปีนี้เท่าไหร่ละ
ครับผม 20 ครับ
24อ่ะพี่20
20 20นี่20ครับ20
เออช่างมันเถิดสองรอบไงสองรอบ
ว้าว
พ่อมึง
ไม่ใช่คือแบบว่าไม่น่าเชื่อไงนึกว่าห่างกันนี่คือเห็นก็รอบเดียว
เข้าเถอะเข้าเถอะ
รอบเดียว
เสียเวลา
เป็นพ่อลูกกันได้
มะเมียมะเมียครับมะเมีย
มะเมียเรามาดูกันว่าของผมนะฮะของชวดครับผม
ชวด
ครับ
อ่ะเดี๋ยว
เอากระเป๋าตังค์มาดูหน่อยครับแต่ละคนนะ
แต่ละคนว่าสีกระเป๋าตังค์
จะได้ดูว่าเหมาะหรือเปล่ากับนัก
เดี๋ยวมาดูว่าสีกระเป๋าตังค์ที่ทุกคนมีเนี่ย
ก่อนอื่นเลยเนี่ย
หรือเปล่า
พี่กับคอปนี่คือฉลูใช่ไหม
ครับผม
ฉลูเนี่ยธาตุดินเหมาะมากกับกระเป๋าตังค์สีเหลืองน้ำตาลและก็ครีม
ใช้อะไรอยู่อะคะใช้สีอะไรอยู่
ผมใช้สีดำครับผม
เหมือนกันเลยว่ะเงินออกมากกว่าเงินเข้าป่ะเห็นไหมสนุก .com เป๊ะมาก
เป๊ะมากใช่ไหมฮะเอาปีชวดบ้างปีชวดเขาบอกว่าเป็นธาตุน้ำเหมาะกับกระเป๋าสตางค์สีดำและน้ำเงินเฮ้ยจริงใช้กับดำแล้วก็แค่น้ำเงินนะฮะ
แล้วไม่แล้วเงินเข้าตลอดไหม
ตลอดครับผม
รวยขอยืมหน่อยดิ
อ๋อเดี๋ยวคิมสีอะไรนะคิมอะไรนะ
คิมมะเมียครับ
มะเมียมะเมียคือธาตุไฟสีแดง
โอ้
โหสีแดงเหรอนี่ไงอีหลุยอันใหม่กับสพรีมนะ
โฆษณาให้เขาด้วย
ไม่แต่เราแฟนคลับนะครับควักออกมาเป็นสีแดงแป๊ด
นะครับเดี๋ยวมีคนเปย์ข้างหลัง
อิจฉาคนมีแฟนคลับเนอะ
เฮ้ยของจริงนะไม่ใช่ของจีน
พี่ธัญญาปีอะไรฮะ
มะโรง
มะโรงฮะ
มะโรงงูใหญ่มีใครมะโรงไหมคะในนี้มีไหมไม่มีเลยเหรอ
ไม่มี
มะโรงนี่เป็นธาตุดินนะครับเหมาะกับกระเป๋าสีเหลืองสีน้ำตาลแล้วก็สีครีมไว้สีเดียวกับผมเลยอ่ะมีไหมเต้เสียเต้อะไรนะ
ผม
เต้มะเมียครับ
มะเมียเอาเมียไปแล้วใช่ไหม มันอยู่เลยนะ
กุลครับกุล
กุลใช่ไหม
กุล ธาตุน้ำสีดำและสีน้ำเงิน
มะเสงกับมะเมียบ้างดีกว่า ปีมะเสงปีมะเมียนะครับ เป็นธาตุไฟสีแดงนะครับก็เหมาะกับสีแดงแต่ว่าสีแดงนี่ใช้ยากนะ
เฮ้ยพี่ชอบ
เป็นผู้ชาย
พี่ชอบเอางี้จะบอกว่าข้อมูลดีๆอย่างเงี้ยนะมีอัปเดตทุกวันเลยผ่านสนุก .com ขอบคุณสนุก .com ที่ให้ข้อมูลดีๆกับรายการของเราด้วยครับ
นี่
อ้าว คำถามของเรานะครับท้ายรายการกับแจก voucher เมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับเจ้านี่ครับลดรอยสิวถ้าฝ้าของคุณมีปัญหา
ไม่ใช่พี่ หน้า
ฝ้าที่หน้าผมรอเล่นมุกนี้มานาน
ครับผม หน้าแบบขึ้นฝ้า
ถ้าฝ้าของคุณมีปัญหาฝ้าที่หน้านะครับจุดด่างดำนี่เรามี voucher มูลค่า 12,000 บาท 5 รางวัล นั่นก็เท่ากับว่ารางวัลละ 2,500
นี่
ไม่ใช่ครับเต๋อครับขอบคุณมากครับ Facebook Live ได้อะไรก็ได้
ผมยังดูภาพคลินิกที่
12,000 บาท 5 รางวัลนะครับไปทำสวยทำหล่อไปทำหน้าใสได้ที่ F Clinic สาขา MBK Center อยู่ทางด้านนู้นตอบคำถามของเราให้เร็วที่สุดนะครับว่า เดือนเกี้ยวเดือน The Series ซีซั่น1นี้ออกอากาศวันสุดท้ายวันไหนและวันที่เท่าไหร่ครับ
ตอนจบนะฮะ
ตอบมาในไลฟ์ Facebook ตอนนี้เลยนะครับใครที่ตอบถูกต้องยกเว้นทุกคนด้านหลังห้ามตอบนะ
มีไหมฮะมีใครเข้าไปดูในเฟซมี
ตอบได้เร็วสุด5ท่านรับไปเลยเดี๋ยวทีมงานจะติดต่อกลับไปขอบคุณกับ F Clinic ด้วยนะครับผม
นี่ แต่ว่าเมื่อกี้มีคำถามที่ถามค้างเอาไว้อยู่นะฮะเป็นคำถามที่คนก็ถามกันมาเยอะเหมือนกันบอกว่าน้องๆเนี่ยถือว่าเป็นการเดบิวต์บท หรือว่าการมาเป็นนักแสดง แรกๆเลยทุกคนเลยไหมฮะหรือว่านี่เป็นเรื่องแรกสำหรับทุกคนหรือเปล่าหรือว่าจริงๆมี
ใช่ครับ
ผมว่าถือว่าเป็นเรื่องแรก
เรื่องแรกๆของทุกคนเลยใช่ไหมฮะบอกว่ามาเล่นบทที่เป็นคู่จิ้นแบบนี้กลัวคนจะติดภาพหรือเปล่าว่าเราจะต้องเล่นบทที่เป็นคู่จิ้นไปตลอด
ผมมองว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องดีนะครับถ้าทุกคนจะติดภาพครับหมายถึงว่าเราประสบความสำเร็จในการแสดงบทบาทแบบนี้ครับผม
ตอนนั้นพี่ก็ตอบอย่างนี้แหละ พอตอนหลังไปเล่นอะไรก็เห็นแต่ภาพนั้นน่ะ
เต๋อ โลกไม่ได้หมุนรอบตัวเต๋อ
โอเคขอโทษครับผมตัดมาคอปเตอร์ฮะ
ผมก็รู้สึกว่าด้วยการที่เราเล่นละครมันก็เหมือนเป็นงานชิ้นงานหนึ่งที่เราต้องทำให้ดีที่สุด แล้วก็ในเรื่องอ่ะมันบทมันเป็นคู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คิดว่าโอเค ถ้าทุกคนมองว่าเราเป็นคู่กันจริง ๆ ได้ก็แปลว่าเราประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งส่วน
เล่นถึง
ใช่ผมแล้วก็ส่วนแบบว่าถ้าในอนาคตต่อไปคนจะมองเราเป็นยังไง ก็เป็นเรื่องของงานในอนาคตดีกว่าครับ
ครับผมก็มองว่าเป็นเรื่องของการแสดงครับผมก็ยินดีนะครับถ้าคนจะติดภาพหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแสดงว่าเราแสดงได้ดีอะไรอย่างงี้
วายโย
สำหรับผมก็ ไม่กลัวนะครับว่าคนจะติดภาพเพราะ ผมอยากเป็นนักแสดงอยู่แล้ว
นี่
ก็เลย ทำให้ดีที่สุดให้เขาติดภาพไปเลย
ทำไมมุมนี้พี่มองอยู่หน้าเหมือนเจมส์จีเลยวะ จริงๆคิดป่ะ เนอะคล้ายๆนะเหมือนกับ
ตาหวานกว่าเจมส์จี
นี่สองทีแล้วนะเต๋อ
แต่เรานั่ง มองอยู่เหมือนแบบ
หวาน
ตั้งแต่ไม่มีแฟนมา 4 ปีเนี่ย
ใครเต๋อไม่มี
อีเต๋อไม่มีแฟนมา 4 ปีแล้ว
จริงนี่ไงน้องๆ
ไม่ใช่แต่ผมแค่รู้สึกว่าน้อง
ไม่กำลังมองว่าเหมือนแบบเหมือนนางเอกเกาหลีอ่ะ
เออ
หน้าหวานมาก
ใช่ไหม
พระเอกไหมพระเอกไหมพระเอกเหอะ
ไม่หน้าหวาน
และคนสุดท้ายถ้าเกิดชื่ออ่านกลับหลังนะอ่านว่าอีฟเต้
แต่
ของเต้ก็
อีฟ
ไม่กลัวครับเพราะว่าจริงๆ ถ้าคนมองแสดงว่าเหมือนที่บอกครับว่าเราแสดงได้สมบทบาทด้วย แล้วก็อีกอย่างเหมือนทุกคนเขาก็มองว่านอกจอพวกเรา 6 คนคือเพื่อนสนิทกันอะไรเงี้ยครับมันเหมือนเป็นแก๊งเพื่อนกันด้วยอะไรเงี้ยครับ
ครับผม มีเกมพี่
เกมสุดท้ายก่อนที่จะลากันในเช้านี้ขอเป็นคู่กับคู่เลยนะ
ครับ พี่พีเคสงสัยต้องกลับไปกับน้องเต้เหมือนเดิม
ไม่
เฮ้ยพี่
เร็วนะ
ตอนนี้กระแสใน Facebook Live เนี่ยบอกว่าคู่จิ้นคู่ใหม่ ซึ่งน่าจะมาเป็น special guest ในตอนจบของ Two Moon The Series หรือเดือนเกี้ยวเดือนด้วยก็คือพี่พีเค
เป็นคู่พ่อและลูก มากติกามีว่าคู่ไหนจ้องตาได้นานที่สุดขณะเล่นเกม ชนะ
พี่พีเค
มา
เราจะเริ่มจากคู่ไหนก่อนดี
เอาคู่พี่พีเคก่อนเลย
เปิดเลยครับผม
มาเต๋อจับเวลา
อ่ะให้เดี๋ยวผมจับเวลาเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอจับเวลา
พี่ไม่คิดอะไรนะเต้นะ
ครับ
ห้ามกระพริบนะไปยัง
ว่าแต่ผมเนี่ยเดี๋ยวเป็นไงจบรายการแลกไลน์ไม่แบบเผื่อทำงานด้วยกันอะไรอย่างนี้
ฉันได้มาแล้ว
เอ้าโอเคพร้อมนะครับ 3 2 1 ไป
ลุกหนักมาก
10 วินาที10 วินาที
อ้าว10 วินาทีครับ
10 วินาทีนะครับ
นี่
โอ้เฮ้ย
วอร์มพี่วอร์มรอ
เดี๋ยวไม่บาสทำเขาเรียกว่า warm ขนาดนั้นเลยเหรอ อ่ะ งั้น warm รอไปก่อนมาคู่นี้ก่อนแล้วกัน เห็น warm ไงพี่เอามาคิมคอปดีกว่า คิมคอปแทนนะ ของพี่ 10 วินาที
ตั้ง 10 ใช้คำว่าตั้ง
10.88 นะ
ตั้ง 10.88
10.88 อ่ะ มาคู่นี้บ้างคิมคอป 3 2
วอร์ม
1 ไปครับ
แตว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 ห้ามกระพริบตาดิห้ามกระพริบตาไอ้กระพริบตา
แล้ว
ไม่ได้เท่าไหร่
13.01
ก็ยังชนะแล้วครับผม
ครับผม
13.
นี่ขี้คุยเป่ง
อ่ะ มา
มาตาเราใช่ไหม
อีกหนึ่งคู่จิ้นของเรา พร้อมไหมจ๊ะ นับ 3 2 1ไป
มันต้องใกล้กันกว่านี้ต้องใกล้กันกว่านี้
ใกล้อีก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 ใกล้
เฮ้ยทำได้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 เท่าไหร่แล้ว
ใกล้อีกใกล้อีกใกล้อีก
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว
16แล้วฮะ
17
ใกล้อีกใกล้
อีกใกล้อีกใกล้
อีกใกล้
อ้าวกระพริบแล้วเว้ยเท่าไหร่
23 23 วินาที
คงต้องบอกว่าพี่อาจจะไม่ชนะเกมนี้
ครับ
ตาแข็ง มันตาแข็งอ้าวแจก voucher คนตอบต้องอ๋อต้องแชร์ Facebook Live อันนี้ด้วย ไม่ใช่แค่ตอบอย่างเดียว
ครับ
คนตอบต้องแชร์เฟซคือบางทีคนทางบ้านบอกว่าทำไมพิธีกร 3 คนชอบทำอย่างนี้ เนี่ยมันเขียนอย่างเงี้ยเนี่ยลายมืออย่างเงี้ย
แต่อันนี้ยังเป็นระยะที่ใกล้กล้องมากกว่าตรงที่พิธีกรจะได้เห็นนะฮะ
คือต้องอธิบายว่า รายการเราสด
ครับ
แล้วเวลาแม่งเขียนอย่างเงี้ยก็น่าจะเป็นอย่างเงี้ยอ๋อแจกย้ำแงกมอยเจอร์เลยเอาหมดไหม
ด่วนด่วน
น้องๆทุกคนครับ ขอบคุณมาก น่ารักมาก
ขอบคุณแฟนคลับ
แล้วปรบมือดังๆนะครับให้กับเดือนเกี้ยวเดือนด้วย อะไรนะ
อยู่ตีพอดีติดภารกิจเกี่ยวกับการศึกษาอะไรเงี้ย
ตีหิตนะ
ไม่ใช่
อะไรนะฝากอะไรนะ
ตีเขาไม่ว่าง
อ๋อฝากตีด้วยอ๋อฝากตีด้วยก็เป็นนักแสดงอีกคนนึงจากเดือนเกี้ยวเดือนถามแต่ว่า
หิ
เราเพิ่งรู้มาเมื่อกี้ไปถามตอนจบรายการพอดีว่าจริงๆแล้วแฟนคลับแต่ละคนเนี่ยเวลาที่เขาตามศิลปินเนี่ยเขาจะต้องมีชื่อของกลุ่มแฟนคลับใช่ไหมฮะพี่รู้ยังว่ากลุ่มนี้ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
กลุ่มนี้ชื่อนกฮูก
ทำไมอะ
ก็พอช่วงเที่ยงคืนก็จะกระจายแบ่งตัวเป็นกลุ่มๆ แล้วก็ไปยืนที่หน้าบ้านของแต่ละศิลปิน
จริงเหรอ
เออใช่ไหมฮะ ไม่ใช่หรอแล้วทำไมถึงชื่อนกฮูกอ่ะ
มันเริ่มมาจากที่ว่าแอดมินเพจทูมูนครับเขาชอบลงคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับพวกเราดึกๆไง
ครับ อ๋อ
แล้ว
เหมือนเป็นนกฮูก
แฟนๆเขาต้องรอดึกๆไงครับเขาถึงจะได้เสพอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ
คือจริง ๆ แล้วมันมีความหมายนะครับผม
ครับ
คือพวกเราเนี่ยเปรียบเหมือนดวงจันทร์ไงครับผม
อ่า
นกฮูกเนี่ยก็เหมือนที่คอยเฝ้ามองดวงจันทร์อยู่เราคือเดือนนะครับ
เป็นอ่ะเป็นอยู่เป็น
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ก่อนที่พี่จะอ้วกมากกว่านี้ ขอบคุณแซนเชียร์น้องๆนั่งอยู่ด้วยกับ TM Central Design ครับ
เอ้
อ่ะหมดเวลาแล้วนะครับใครใครจะถ่ายก็ถ่าย
ครับ
พวกเราต้องบายไปก่อน เจอกันใหม่คราวหน้า ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องๆ
ขอบคุณน้องๆ